ไหมครับยิงโฆษณาไปแล้วลูกค้าทัก inbox รัวหลายร้อยข้อความแต่ไม่สามารถปิดการขายได้ใครมีปัญหาตรงนี้ตั้งใจฟังคลิปนี้ให้ดีๆครับถ้าเกิดใครเคยซื้อโฆษณาบน Facebook ครับให้ทุกคนเข้าไปที่ตัวจัดการโฆษณา Facebook แล้วเข้าไปที่ Audience ฮะของ Facebook เนี่ยแล้วทำการ Custom Inbox นะฮะคนที่เคย inbox เข้ามาในแฟนเพจของเราเมื่อ สามสิบ วันที่ผ่านมา หกสิบ วันที่ผ่านมาหรือ เก้าสิบ วันที่ผ่านมานะฮะมันจะรวบรวมครับกลุ่มคนที่เคย inbox เข้ามาซื้อสินค้าและบริการในแฟนเพจของเราซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยฮะถ้าเกิดใครมีปัญหาตรงนี้เนี่ยแปลว่าคนลูกค้าส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย inbox เข้ามาแต่ว่าไม่โอนเงินหรือว่าไม่ตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการถูกไหมฮะเราทำการซื้อโฆษณาแบบ remarketing นะฮะกลับไปหากลุ่มลูกค้าที่เคย inbox เข้ามาหาเราตามช่วงเวลาไทม์ไลน์ต่างๆนะฮะให้เขาเห็นโฆษณาซ้ำแล้วซ้ำเล่าครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าเหมือนโฆษณาแบบ Lazada หรือโฆษณาแบบ Shopee ได้นั่นเองครับซึ่งกลยุทธ์นี้เนี่ยสามารถทำให้ลูกศิษย์ผมหลายๆคนนะฮะมียอดขายนะฮะจากคนที่เคย inbox เข้ามานะฮะในแฟนเพจเนี่ยแล้วไม่ตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการเลยนะฮะมียอดขายเนี่ยเดือนละ หกเจ็ด หลักเนี่ยกันเยอะมากๆนั่นเองครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ผมการันตีว่าคุณจะขายดีขึ้นอย่างแน่นอนครับผมขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนขายของดีๆนะฮะ